ดินสองไงให้บังห้องได้ไหม อ่าน้องมีเจอไว้ไหม เตะไม้ไผ่ อ่าเตะไม้ไผ่
นี่อ่าวนุ่นครับนี่อ่าวนุ่น
อ่าเตะไม้ไผ่หลังจากน้องกัน อ่าวาดินนั่นวาดินนั่น อ่าน้องทำเลยเนาะเอาเอาหน้าฮาร์ดเลยนะ ครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวบังกำลังลงไปรีเป๊ะช่วงช่วงที่นึกถึงเดี๋ยวเดี๋ยวบังไปใจเดี๋ยวน้องส้ม
นี่เป็นบริเวณอ่าวนุ่นนะครับ
อ่าโอเคครับครับได้ครับขอบคุณครับผม
อืม สวยมากเลยฮะ
อันนี้เป็นที่จอดเรือของชาวประมง แบบนี้ครับมันหลบพายุได้หลบคลื่นได้เพราะมันมีเขาบังอยู่ อ๋อ
นี่คือประเทศไทยของเราครับจังหวัดสตูล แกรนด์อันดามันรีสอร์ทครับ
เป็นอันดามันครับ
ตรงนี้ห้องห้องละเท่าไหร่ครับบางที
น่าจะคืนละพันสองครับตรงนี้
ก็เท่ากับที่นู่น
ครับ
ห้องแอร์ริมทะเลครับ สวยอีกแบบหนึ่งเลยครับ
ครับมา
อีกแบบหนึ่งได้ feel อีกแบบ
อันนี้เป็นเป็น day trip บนฝั่ง ที่ผมจะพานะครับมันมีทริป day trip บนฝั่งครับตรงนี้ อ่าครับ
เดี๋ยวเราต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจอดก่อน
ให้จอดก่อนครับ
อ่าอันนี้เป็นที่ทำการอุทยานแล้วครับทีนี้ เนาะ บ้างเดี๋ยวผมขอพาอาจารย์เข้ารีวิวในนี้แป๊บนึงจะกระเป๋าออกก่อน ดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยว ผมพามาชมอุทยาน หมู่เกาะเภตรานะครับซึ่งที่นี่เป็นสำนักงาน ที่ ดูแลควบคุมของ เกาะต่างๆที่นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับ นักเรียนนักศึกษาชาวบ้านแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ มาจัดค่าย นะครับเพื่ออบรมให้น้องๆเยาวชนเนี่ยมีความรู้ด้าน ด้านธรรมชาตินะครับฝึก ให้เขาเนี่ย รักธรรมชาตินะครับซึ่งตรงนี้เคยจัดงาน เรียกว่าเป็นงาน สะพานข้ามกาลเวลาข้างในนะครับซึ่งจะเป็นสะพานทอดยาวออกไปมีหน้าผาข้างหน้ามีศาลา ที่จะ ให้ เรียนรู้นะครับ ต่างๆนะครับ แล้วตอนนี้ ล่าสุดนะครับเขาก็ได้จัดงาน เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ย มาชมนิทรรศการนะครับ ฮัลโหลครับพี่เล็กครับ ครับผมโอเคช่วยช่วยดู ออกมาที่ไหนที่ครับ โอเค เดี๋ยวอยู่ต้องกลับไปวันไหนพี่ อ๋อยินดีด้วยครับขนาดเออ ผู้หญิงผู้ชายพี่ อ๋อครับโอเคยินดีด้วยครับพี่ <laughs> ครับครับครับโอเคสวัสดีครับ
อ่าครับเมื่อกี้บางก็เปิดกล้องที่ หน้าอุทยานละโอ้โหนี่เรามาเดินอยู่ริม ทะเลเลยฮะก็ต้อง อ่าให้บังคือวิววิวอะสวยแล้วนะครับวิวสวยมากแต่ถ้าไม่มีข้อมูลหรือว่าไม่มีความรู้ใส่เข้าไปเนี่ย เราก็จะเห็นแค่ทะเลธรรมดาที่มีความสวยแต่ถ้าใส่ข้อมูลความรู้เข้าไปเราก็จะ
ครับ
ได้รู้ที่มาที่ไปของสถานที่แห่งนี้ ก็ต้องรบกวนบังกีมผู้ก่อตั้ง หลีเป๊ะสตูลทราเวลเล่าให้ฟังหน่อย
ครับเอ่ออุทยาน หมู่เกาะเภตรานะครับ
อ่า
ตรงนี้เป็นอ่าครับตรงนี้เป็นเป็นศาลา
นี่ เออครับ
นะครับ
ศา
อ่า
ศาลาเขาทุบไปอะ
ใช่
ไม่มันเดินเข้าไปถึงนู่นเลยเหรอรู้สึกมันมี
ทะลุ ทะลุไปยังนู่นสุดสุดสะพานเลยครับอาจารย์ตรงนี้เป็นที่จัดกิจกรรมมาก่อนนะครับน้องๆนักศึกษาต่างๆนะครับสามารถมาจัดค่าย
โอ้
จัดกิจกรรมตรงนี้เป็น Work Rally เป็น
เออ
อ่า จุดรวมพลอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้ นะครับ
เดินเข้าเข้าไปทางนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปทางนี้เลยเดี๋ยวเราไปชมตรงนู้นเลยครับเดินสุดไปนู้นเลย
แล้ว เดินไปได้ถึงไหนครับบาง
เดินไปสุดสะพานเลยที่เป็นมันจะมีศาลาอยู่บนเขาด้วย
อ่ะเดี๋ยวเดินไปตรงนู้น
อ่าเดี๋ยวเราเดินไปชมนะครับ
ครับ
ส่วนนั้น ครับน้องรอม ครับ คือเดียวคือเดียวเนาะพรุ่งนี้กับอ่าพาอาจารย์ลงไปรีวิวแค่นั้นเอง อ่า น้องๆถามเลย ได้ขอบคุณครับครับครับ สี่ปี
บางกีมาที่นี่ครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ตอนอายุสิบสี่ครับ
ตอนนั้นมาทำอะไร
ตอนนั้นมา วัยรุ่นนะครับมาก็มาเที่ยวชมเนี่ย อ่าบรรยากาศ ของอุทยานเพราะตอนนั้นเนี่ยเขามาจัดค่ายจัดอะไรที่นี่
อ๋อ
นะครับเราก็มาเรียนรู้ที่นี่ มานอนที่นี่คืนหนึ่งก็ได้
โอ้
รู้เรียนรู้ว่าธรรมชาติมันมีค่าแค่ไหนเออเราควรรักษายังไง
ตอนนั้นเป็นอุทยานแล้ว
เป็นอุทยานแล้ว
นี่ก็มีเอ่ออะไรฟอสซิล
นะครับ ฟอสซิลเป็นรูปจำลองที่จะให้
อ๋อ
เป็นฐานเรียนรู้ให้กับเด็กๆนะครับมาเรียนรู้ที่นี่ซึ่งสำนักงานเนี่ยตั้งอยู่บนนี้เป็นศูนย์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์แล้วก็การจองห้องพักตะลุเตาอะไรต่างๆก็สามารถจองจากที่นี่ได้
ครับ อ๋อตาลูเตาจองจากนี้เลย
จองจองจากนี่ได้
ครับ
เขาจัดงานเมื่อปีที่แล้วเป็นสะพาน ตรงนี้เป็นสะพานที่รอบรอบเขานี่เลยอาจารย์ อ่า
อืมสะพานข้ามกาลเวลา
สะพานข้ามกาลเวลาเขาใช้ชื่อว่าสะพานข้ามกาลเวลา
รอบเขา ก่อนที่จะข้ามสะพานกาลเวลานะครับ จุดยินดีต้อนรับที่จะเข้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีป้ายแหล่งท่องเที่ยวอุทยานธรณีสตูลนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เขตข้ามกาลเวลา เกาะตะบัน นนติลอยเขาแดง หาดราไวย์ หาดกรวดหินงาม ซุ้มชายเกาะไข่ ซุ้มหินชายเกาะไข่ แมงดาทะเลโบราณเกาะตะลุเตา หินสน หินทรายอ่าวสน หินแกรนิตเกาะอาดัง ลำดับชั้นหินเกาะลิดีเล็กนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด หินแกรนิตหาดประมงพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะฮะ อ๋อ เป็นศูนย์ประชาสัมพันธ์ อ๋อ มีนี่ฮะ สตูลจีโอพาร์ค แล้วก็มีตัวของ เอ่อ YouTube Channel ให้ด้วยนะครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากนะฮะ เขาทำไว้อย่างดีเลย อุทยานธรณีสตูลกับอุทยานเภตราต่างยังไงครับ
อุทยานธรณีสตูลอยู่ที่อำเภอทุ่งว่า
อ๋อ
สำนักอ่าก็คือของอ่าอบตทุ่งว่าเนี่ยโดยท่านนายกณรงค์ฤทธิ์ทุ่งปลือ
อือฮึ
เขาจะตั้งเป็นสตูลจีโอพาร์คซึ่งค้นพบถ้ำเลสเตโกดอนซึ่งมีฟอสซิลเนี่ยอายุกว่าสี่ สี่ล้านสี่พันล้านปี
อือฮึ
ในยุคเดือยุคแคสเมียมในยุคเก่าครับ
อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดของมัน
อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดที่เขามาจัดตั้งเป็นสตูลจีโอพาร์คเพราะคำว่าสตูลจีโอพาร์คก็คือรวมทั้งจังหวัดสตูลเลยครับ
อืม เลย อืม
อ่าซึ่งมีเนี่ยต่างๆเลยอ่าประกอบรวมกันเป็นสตูลจีโอพาร์ค
ครับ
นี่มีอาณาไว้บ้านผมด้วยที่เราจะพาอาจารย์ไปใช่
เนี่ย เนี่ย
นี่นะครับนี่หาดราไวย์ทุ่งว่าครับอ่า
ที่ทุ่งว่านี่ เอาเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ตรงไหนอะตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ละงูอำเภอละงู
ตรงนี้ โนโน ตอนนี้เรายืน
เอ่อท่าเรือปากบะนี่เราอยู่นี้
เราอยู่ประมาณนี้นะ
เราอยู่นี่หนึ่งก็คือที่นี่ครับ
เบอร์หนึ่งฮะ
แล้ว
แล้วบ้านบางอ่ะ
ราไวย์นะครับ ราไวย์เนี่ยอ่านี่เลยครับสองอ่าครับ
ทุ่งว่านี่สอง โอ้โห นี่เที่ยวไม่หมดจริงๆนะ
อ่า
นี่อันนี้ก็คือในเอ่อสตูล
ครับ นี้ในจังหวัดสตูล
อ๋อม
นะครับซึ่งีแบ่งเป็นอำเภอต่างๆนะครับมีอำเภอทุ่งว่าอำเภอละงู
ละงู ทุ่งว่านี่บ้านเกิดของบาง
ครับนี่อำเภอละงูก็คือที่เทศบาลตำบลกำแพงที่จัดงานมรกตนะครับแล้วก็ปากบาราเนี่ยอยู่ในอำเภอละงู
ละงูที่เราอยู่ ครับ ฮะ อ่า นี่ฮะที่จะไปหลีเป๊ะ
อ่าครับ แล้วมีอำเภออำเภอมะนัง
อำเภอมะนัง
ครับ
อำเภอมะนังนี่มีอะไรบ้าง
อำเภอ อำเภอมะนังนี่มีถ้ำดังระดับโลกเลยครับเรียกว่าถ้ำภูผาเพชร
อืม
อืมและก็มีล่องแก่งวังสายทอง
อือฮึ
ที่เป็นอันซีนของสตูลในช่วงสองปีที่แล้ว
ครับ
อ่าแล้วก็มีอำเภอท่าแพ
ท่าแพ
ท่าแพ <coughs> แล้วก็ควนกาหลง มาควนโดนแล้วก็มาอำเภอเมืองนะครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยครับ
เขาโต้งไหนะครับ
นี่คือเขาตรงไหน เนี่ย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 
นี่เขาเขาโต้งไห
เนี่ยนะฮะ
นะที่เราพักลากูน่าเมื่อกี้ก็เขาโต้งไหอันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นฝั่งด้านหน้าทะเลครับอันนี้เป็นฝั่งด้านหลังทะเล นะครับเนี่ยเขาโต้งไห
อ่ะ นี่ก็คือเราจะเดินเข้าไปละ
ใช่ครับ
จะเดินเข้าไปนะ ข้ามไปเลย ลมแรงดีครับ ดูวิว อือหือ คือผมเข้าใจว่าบางทีนักท่องเที่ยวนะบัง
ครับ
เอ่อ บางทีนักท่องเที่ยวก็อาจจะรู้เป็นจุดใหญ่ๆแต่ว่าไม่ได้เข้ามาถึงตรงเนี้ยนะ
ไม่ได้ ใช่ครับ
เออ
ที่จริงตรงนี้ มีความสวยงาม มีความน่า
ฮะ
เที่ยวน่ารื่นรมย์ พาครอบครัวมาทานข้าว นะครับเนี่ยในบรรยากาศริมทะเลเลยน้ำเต็มเรือประมงจอดเต็มหาด
นี่ หมายความว่าตอนเย็นเขามีทานอาหารด้วยเหรอ
มี มีมีสั่งอาหารได้จากจากอ่าครัวตรงนั้นมันจะมีครัวร้านอาหารอยู่ด้วย
อ๋อครับ
นะครับซึ่งเขาเปิดช่วงบ่าย
อืม
อ่า ก็เอาอาหารทะเลเนี่ยอย่างแมงดาทะเลสดๆอะไรพวกเนี้ยปลาสดๆมาทำอาหาร
แล้วที่เป็นตึกตรงนู้นน่ะอะไรฮะ
ด้านใน
นู่นน่ะ น่ะ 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 ตึกนั้นน่ะ
อ๋ออันนู้นเป็นอ่ารีสอร์ทครับก็สร้างเป็นรีสอร์ทที่พัก
อ๋อ
นะครับ
มองไปนี้ก็สวยเนาะ
<coughs> ใช่ครับ
อ่าอันนี้มีที่พักด้วย
ครับอันนี้เป็นที่พักของอุทยานเภตรา ครับมีที่พักให้นะครับ
เอ่อนักท่องเที่ยวพักได้
พักได้ สามารถ book ได้จากอ่าเว็บของ
อย่างอย่างนี้
อุทยานเลย
เอ่อ หลีเป๊ะสตูลทราเวลจัดการให้ได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยว จะสามารถ booking ให้นักท่องเที่ยวได้ครับ
ครับ แล้วก็ เสียค่าบริการนิดหน่อย
ใช่ครับ
อ่า ให้ให้กับทางทีมงาน
อ่าค่าค่า service เนี่ย
นี่คืน บางพอทราบไหมคืนเท่าไหร่ฮะ
คืนละแปดร้อยคืนละพันสองพันห้านะครับส่วนรวมเนี่ยคืนละสามพัน
อ่า อือฮึ
อ่าครับ
โห นี่รื้อทำใหม่เลย
ครับ <coughs> นานมากแล้ว
บุหลนไม้ไผ่อะเข้ามาฮะ เราก็จะเห็นเนี่ย มาพักอย่างนี้ก็ได้ เอามีถุงกอล์ฟด้วย เอาสตูลมีสนามกอล์ฟเหรอ
ไม่มีครับแต่ว่าน่าจะเป็น ผู้ที่มาพักอะไรเนี่ยแล้วก็พามาด้วย
ครับ
นี้นะครับเดี๋ยวถ้ามากับหลีเป๊ะสตูลเทเวลเนี่ย ผมมีทริปบนฝั่งนะครับก็พามาเที่ยวก่อนลงเกาะก็มาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้ก่อน
อืม
พักทานข้าวแล้วก็ไปลงเกาะในช่วงบ่าย
อืม
เพราะว่ามันจะมีไปเกาะหลีเป๊ะเนี่ยมันจะมีเรือสี่สี่รอบสี่ flight นะครับ
ครับ
เก้าโมงครึ่ง
อือฮึ
อ่าสิบเอ็ดโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่งแล้วก็บ่ายสามโมงครึ่ง
ครับ
อ่า นะครับซึ่ง สามารถไปได้ตลอด ทั้งวันเลย
ครับ
ครับ ก่อนลงหลีเป๊ะก็มาเที่ยว
เที่ยวตรงนี้ก่อน
บนฝั่งก่อนใช่ครับ
อ่า โอ้ ดูเรือจอดตรงนู้นดิ
อ่าครับ
คลาสสิกดี ถ้ามองตรงนี้ย้อนกลับไปก็ มีภูเขาข้างบน
ครับ
อ่าวนุ่น ตรงนั้นอะไรครับแหลมๆมาบังตรงนั้นนั่นนั่นทะเลอะไร
ตรงนั้นแหละ เป็นเป็นอันนี้เป็นเขาเรียกหาดบางศิลา
อ๋อหาดมา
อ่าเป็นเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง นะครับ
แล้วนู้นนะฮะตรงหน้าเนี่ยถ้าตรงๆเนี่ย
แถวนั้นหาดบางศิลาหมดเลยครับ ทั้งหมู่บ้านเลย
unseen ไหมถือว่าเป็น unseen ไหม
ถือว่าเป็น unseen เหมือนกันนะครับครับผมก็ ครับ ได้ขอบคุณมาก ได้ขอบคุณมากครับ อ่ะมีชาวประมงนะครับออกหาปูหาปลา แล้วก็เขาเรียกว่าแพย่อยๆของชุมชนของหมู่บ้าน ครับ
จากตรงนี้ก็ขึ้นไปบนหน้าผาได้อีก
ครับ
แล้วก็มีจุดเลยครับ จุดเช็คอิน
จุดเช็คอินไว้สำหรับถ่ายรูปถ่ายอะไรต่าง
บังครับรบกวนถามนิดนึงฮะ เอ่อ ข้างหน้านี่คืออะไรข้างหน้านี่ตอเกาะตะลุเตาหรือเปล่า
ๆข้างหน้านี้ ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นเกาะลีดี
อ่าฮะ
ซึ่งอ่าเกาะลีดีเนี่ยได้ถูก ปรับปรุงให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ตอนนี้ก็สามารถไป กางเต็นท์หรือไปทานอาหารทานข้าวไปเที่ยวในทริปเนี่ย แล้วก็กลับมาฝั่งได้
อือฮึเอาล่ะทีนี้ตรงเนี้ยผมสนใจเนี่ยฮะบางตรงที่สะพานตรงเนี้ย
ครับ
อยากรู้ว่าเขาสร้างนานหรือยัง
เขาสร้างเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วนะครับ
อืม
โดยเอ่อน่าจะได้งบประมาณมาสร้างสะพานเนี่ยเพื่อมาจัดงานสะพานข้ามกาลเวลาในช่วง
อืม
สามสี่ปีที่แล้วเนี่ย อ่า
สะพานนี้เดินไกลไปถึงไหนครับบาง
เดินไปออกเขาต้องหายที่เราขึ้น เอ่อรีสอร์ทเล็กเทเลสเมื่อกี้ครับ
ที่ตรง รีสอร์ทเมื่อกี้แล้วก็มองเห็นโรงโรงแรมของเราไอ้ที่พัก
ใช่ ใช่ครับแล้วก็มองเห็นที่พักของเราอ่า
ระยะทางไกลไหม
ประมาณหนึ่งจุดเจ็ดกิโล
เดินอ้อมเนี่ยไปนะ
เดินอ้อมนี้ไปนะครับหนึ่งหนึ่งกิโลกว่าๆนะครับ
โอ้โหมันเป็นอะไรที่คลาสสิกจริงๆครับสวยงามสุดยอดออกกำลัง
<coughs> ครับ ครับ ครับ
คือถ้าเกิดมา มาที่สตูลเนี่ยมาพักแถวนี้ก็มาตรงเนี้ยวิ่งวนออกกำลัง
ครับ ครับได้ครับเอาพักก่อนมาเดินเล่น
แล้วเราลองขึ้นไปดูนิดหน่อยดีไหมเผื่ออาจจะได้
ได้ ข้างบนเลยครับ
มุมมองใหม่ฮะ
เดี๋ยวมานำชมขึ้นไปเลยนะครับ
ครับก็กำลังจะเดินขึ้นไปที่ ที่หอที่จะดูวิวเนี่ยนะฮะ ไป
ถึงแล้วครับจุดชมวิว
ถึงแววเลยนะ
ถึงแล้วครับถึงแล้ว ใครสนใจ ไปพักอ่ะหน้าเกาะ ตะลุเตาอะแถวละวังเหนือแล้วก็กลับมา
ถ้ามายืนอยู่บน ที่ชมวิวนะครับ เราจะเห็นแหลมยาวๆเลยนะครับ อยากจะรบกวน บางกีมช่วย กรุณารีวิวหน่อย ที่ยาวไปนะคืออะไร
ไอ้ ที่เราเห็นข้างหน้านะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าหมู่บ้านหัวหิน นะครับและกับหมู่บ้านบางศิลาซึ่งอยู่ในอำเภอละงูจังหวัดสตูลนี่แหละครับ ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ก็คือมี หาดทรายที่ ยาวนะครับแล้วก็มีแสงสว่างตรงนี้มีประเพณี การท่องเที่ยวก็คือการโยนหอยหลอดของอำเภอละงูซึ่งเป็นประเพณีจัดขึ้นทุกปีโดยอบต.ละงูนะครับ การโยนหอยหลอดเนี่ยเป็นวิถีพื้นบ้านของชาวประมง นะครับซึ่งใช้ ไม้ไผ่ หรือไม้ ตำมะพร้าว ใส่ปูนเล็กน้อยแล้วก็แหย่เข้าไปในรู ทำให้หอยมันวิ่งพรุดขึ้นมานะครับซึ่งประเพณีเนี่ยก็ได้จัดมาทุกปีนะครับส่วนที่เป็นแหลมยาวเข้าไปนะจากหมู่บ้านบางศิลาหัวหินเนี่ยเป็นแหลมนะครับแหลมหัวหินซึ่งสามารถไปนั่ง พักรับประทานอาหารได้ตอนนี้ได้ปรับปรุงเป็นสวนสาธารณะเหมือนกันเหมือนกับปากบาราเลยครับตอนนี้มีที่อ่า นั่งนั่งนั่งทานข้าวนั่งเล่นอะไรพวกนี้นะครับ
ถ้าจากตรงนั้นนะฮะ
ที่ ครับ
ที่เราเห็นแหลมหัวหินใช่ไหม
แหลมหัวหิน
แหลมหัวหิน
อ่า
จากในเมืองละงูตรงไปตรงนั้นประมาณกี่กิโลครับ
ครับ ประมาณสิบสองกิโล
สิบสองกิโล
สิบสองกิโลครับ จากในเมืองเราครับแล้วก็ สามารถขับ อ่าตามถนนเส้นชายหาดมาได้เลยครับมาถึงสุดแหลมหัวหินเลย
เราจะมีสิทธิ์ได้ไปบ้างไหม
<coughs> มีสิทธิ์ได้ไปไหมเดี๋ยวกลับมาจากหลีเป๊ะครับเดี๋ยวลองพาไปสองที่นะครับตอนนี้ก็คือหนึ่งหาดลาวัย
กลับจากหลีเป๊ะ
สองก็คือหาดหัวหินตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิว ให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วก็ให้ได้ได้ชมอีกทีหนึ่ง
ครับเราก็กำลัง จะเดินกลับไปขึ้นรถนะฮะเพื่อไปท่าเรือปากบาราครับ ก็ต้องขอบคุณบังกีมากนะครับที่ให้ความกรุณาพามา ชมสถานที่ที่สวยงามแล้วก็ให้ ความรู้ กับ ชาวโซเชียลมีเดียยูทูบเบอร์ Facebook ต่างๆทั้งหลายครับ อุทยานแห่งชาติ
หมู่เกาะเภตรา
หมู่เกาะเภตรา
อย่าลืมนะครับมาเที่ยวสตูล บังกีมหลีเป๊ะสตูลเทเวลยินดีบริการครับผม